สวัสดีครับวันนี้ร้านบ้านเรากำแพงแสนนะครับ มีรถกระบะ ISUZU แคปมานำเสนออีกคันนะครับเป็นกระบะ ISUZU มังกรทองนะครับ TFR ฝาทองนะครับปี 95 ครับพวงมาลัย power นะครับ สีสันรอบคัน 90% นะครับมีริ้วรอยบ้างตามอายุนะครับ รถหน้าหลังเดิมบางนะครับบางๆเดิมๆนะครับ บางๆนะครับ บางทั้งคันนะครับ ใกล้จะมืดแล้วนะครับสีเขียวนะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ รถน่าใช้ครับบางทั้งคัน อยู่รอบคันนะครับ สีสันสวยนะครับ หลังคาฝากระโปรงสวย ชายล่างสวยๆนะครับ หน้าเดิมๆนะครับไฟหน้าแท้นะครับ ไฟล่างไฟเลี้ยวเนี่ยไฟมุมเนี่ย แท้นะครับ ชายล่างนะครับ สวยๆนะครับ จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ริ้วรอยนิดหน่อยนะครับ TFR ปี 95 ครับ รถในตำนานยอดฮิต มาดูภายในนะครับ ภายในสวยครับแผงประตูสวยงามเบาะสวยไม่มีคราบนะครับรถเดิมๆครับ รอยต่อเดิมๆครับไม่มีการตัดต่อนะครับรถเดิมมากครับไม่มีชนนะครับ คอนโซลสวยไม่มีแตกหักนะครับเบาะสวยไม่มีขาด เบาะแคปสะอาด สวยนะครับมาชมฝั่งขวานะ นี่ครับสติ๊กเกอร์เดิมๆนะครับ กาวขอบกระบะเดิมๆไม่มีชนนะครับ แผงประตูฝั่งขวาสวยกิ๊บครับ กระจกมือหมุนนะครับ รอยต่อเดิมๆนะครับ เดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมๆคำเตือน พรมสะอาดนะครับไม่มีสกปรกนะครับ เลขไมล์ 290,000 นะครับเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับ รถสวยน่าใช้นะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมสนิทครับไม่มีชนนะไม่มีทอดครับน็อตไม่ขยับ คานสวยๆครับเพจเดิม แท้ๆหมุดเดิม ซอกเดิมนะครับติ๊กเกอร์กันความร้อน ใบคำเตือน ต่างๆอยู่ครบนะครับ เครื่องแห้งนะครับไม่มีหยดเยิ้มนะครับ แอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย power เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังครับ ทีเดียวชึ่งนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ ลมแรงครบทุกเบอร์นะครับ1 2 3 4ระบบไฟติดครบทุกอย่างนะครับ น้ำนิ่งๆนะครับ ไม่อายไม่พ้นนะครับ ไม่อายไม่พ้นนะครับ แน่นๆครับ เครื่องดังใสๆเพราะๆนะครับ น้ำวนปกตินะครับ น้ำวนปกตินะครับ หาใช้งานคุ้มๆนะครับ TFR ปี95ครับ รถเดิมๆหน้าตาเดิมๆ พวงมาลัย power โรงงาน คันนี้เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับภาษี30 มีนาปี69นะครับใช้กันปีหน้านะครับ คันนี้เปิดขายเงินสดที่ 98,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดเรามีบริการส่งนะครับมีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ มาดูรถได้ที่กำแพงแสนนครปฐมนะครับ ร้านบ้านเรานะครับเบอร์โทรติดต่อ 0802357879 นะครับ เดี๋ยวดูรอบคันกันอีกทีนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ คันนี้ขับมาจากแพร่นะครับ 500 กว่ากิโล ชิวๆนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างจบนะครับ แอร์เย็นช่ำรถบอดี้เดิมบางสวยน่าใช้นะครับ หาใช้งานไม่มีผิดหวังนะครับ 98,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดเราจัดส่งนะครับ มีค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ มาดูรถได้ครับกำแพงแสนนะครับ นครปฐมร้านบ้านเรานะครับ ให้เบอร์โทรอีกทีครับ 0802357879 นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ